สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ อาจารย์มาแล้วนะคะ หมอวาดมาแล้วค่ะ วันนี้หมอวาดมาทักทายชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ กับการดูดวงนะคะ ประจำเดือน หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีพฤษภค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel นะคะ เห็นไพ่ที่อยู่ตรงหน้าไหม นานๆจะใช้ไพ่ชุด เจ็ดสิบแปด ดอประตูชีวิตทั้ง เจ็ดสิบแปด บาน หมอวาสเปิดสอนออนไลน์อยู่นะคะ ใครสนใจทักถามได้ มา ชาวราศีพฤษภถึงแม้คุณจะเป็นราศีพฤษภนะคะ แต่คุณแค่ใช้ช่วงช่วงจังหวะวันที่แยกออกมาเป็นราศีพฤษภดังนั้น ชาวราศีพฤษภจริงๆแล้วต้องใช้วันเดือนปีเกิดดูดวงส่วนตัว มันจะเป็นตัวคุณมากที่สุด ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นแนว general reading การพยากรณ์แบบภาพรวมชี้ชะตาอนาคตนะคะ ของชาวราศีพฤษภแบบ Celtic Cross นะ ให้เราได้ล่วงรู้นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นเพียงบางส่วนเพื่อให้เรารู้เท่าทันดวงชะตาและไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะ ชาวราศีพฤษภเปิดใจกว้างๆค่ะ ถึงแม้คุณจะเป็นราศีพฤษภเหมือนกัน แต่คุณยังมีวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดเวลาตกฟากอะนะคะ นักษัตรนะคะ บุญและฐานบุญฐานกำเนิดอายุต่างกัน ดังนั้น ย่อมมีผิดแผกแตกต่างแน่นอนค่ะ และอยู่กับบุญกุศลของการสร้างดวงชะตาด้วยนะ จะสนับสนุนคุณมากน้อยแค่ไหนนะ ชาวราศีพฤษภค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณแบบภาพรวม เราจะพูดถึงเรื่องงานเงินอุปสรรคความรักรวมถึงเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สีมงคลและการทำบุญเสริมดวงนะคะ ชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน หรือหมอว่าจะเรียกสั้นๆว่าเดือนหกนะคะ ชาวราศีพฤษภยังมีเรื่องให้ วุ่นวายใจอยู่นะคะ วุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างในดวงชะตาในช่วงของเดือนหกมิถุนาไม่ว่าการจะทำอะไรมันจะมีเหมือนกับว่ามีอุปสรรคขวางขวางกั้นข้างหน้าอยู่นะคะ ในช่วงของมิถุนาในเรื่องว่าเราจะทำอะไร มันจะต้องแหมจะโรยด้วยกลีบกุหลาบได้ไหมไม่ได้ ชาวราศีพฤษภมักจะเจออุปสรรคเสมอ และอุปสรรคนั้นก็เป็นส่วนบั่นทอนกำลังใจ อุปสรรคเรื่องโควิดเอ่ย อุปสรรคอะไรต่างๆนานาก็บั่นทอนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะชาวราศีพฤษภในเดือนหกมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ไปสถานที่ใหม่ๆ ไป พักอาศัยใหม่ๆ สมัครงานใหม่ๆ หรือว่าจะได้แนวทางการทำงานใหม่ๆ สุดท้ายต้องกลับมาทำงานที่บ้าน หรือว่าสุดท้ายอยากจะเริ่มหางานแต่ว่างานมาดูยากจังเลยของชาวราศีพฤษภมันก็มีอุปสรรคยากจังเลย แต่เชื่อไหม ชาวราศีพฤษภอะ ต้นเดือนอะของมิถุนายนไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่พอเข้าเดือนสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ของช่วงเดือนมิถุนายนนะ ชาวราศีพฤษภจะสถานการณ์จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแบบเออว่ะสุดท้ายแม่งเราก็ผ่านช่วงช่วงไม่โอเคกับตัวเราไปได้ช่วงต้นเดือนอะนะคะ ชาวราศีพฤษภหาสิ่งดีๆนะคะ หรือว่าข่าวสารต่างๆ ช่วงนี้มาดูอื้ออึงหน่อยไปรอรอสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ที่คุณรอคอยคำตอบอะไรอยู่ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีพฤษภนะคะ การเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆ การเริ่มในสิ่งใหม่ๆ ยังคงติดติดขัดขัดยังไม่คนยังไม่ค่อยไหลโฟหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเท่าไหร่สำหรับชาวราศีพฤษภต้องผ่านสองสัปดาห์แรกในช่วงของเดือนมิถุนาไปให้ได้ก่อนนะคะ งานในเรื่องของความรู้ความสามารถการใช้ศักยภาพในเรื่องของกึ๋น ความสามารถส่วนตัว การการอ่า ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะคะ เรายังคงเรียนไม่จบเรียนไม่สำเร็จเรียนไปเรียนทำอาหาร แต่ก็ยังไม่สามารถทำอาหารออกมาได้อร่อย ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะค้าขาย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวราศีพฤษภจะค่อนข้างตันนะคะ ทีนี้มาดูอาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีพฤษภกันบ้าง อาชีพหมอดูนะคะ อาชีพโหราศาสตร์ทุกแขนง ทุกสรรพวิชา ทุกอย่างของชาวราศีพฤษภจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ เป็นแนวทางชีวิตใหม่ที่คุณได้รู้สึกว่าเออหลุดออกจากกรอบกรอบ ตัวเองลองทำอะไรใหม่ๆ ชาวราศีพฤษภจะทำออกมาได้ดีนะคะ อีกอาชีพหนึ่งนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับ ชาวราศีพฤษภบางดวงชะตานะคะ คุณอาจจะรู้จักใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ บอกได้เลยเอ่อ เหมือนถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องให้ความรู้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่เพิ่งมีบุตรนะคะ เป็นนักโภชนาการ เป็นนักเลี้ยนักเลี้ยงเด็กนะคะ เป็นแผนกสูตินารีเวช เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลแผนกนี้จะมีงานมากขึ้นนะคะ จะมีงานมากขึ้น แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าถ้ารับดูแลเป็นพี่เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ บางครอบครัวเนี่ยเขารู้แหละเขากลัวโควิดแหละแต่บางทีเด็กเกิดใหม่บางครั้งเขาเลี้ยงไม่เป็นเขาต้องการพี่เลี้ยงบางคนเกิดลูกแฝดอะไรแบบนี้นะคะพี่เลี้ยงเขาก็ต้องสกรีนมาอย่างดีนะคะคุณอาจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่สามารถรับจ็อบตรงนี้ได้บอกได้เลยค่ะงานตรงนี้จะมีให้สำหรับคุณนะคะจะมีสำหรับคุณเลยคนที่ทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงให้ฤกษ์ยามเหมือนหมอดูอะค่ะแต่อาจจะเป็นอาจารย์พระนะคะเป็นเป็นพระนะคะจะมีคนโทรมาถามเกี่ยวกับฤกษ์ยามดีๆกับท่านมากขึ้นอันนี้ก็มีงานเยอะมากขึ้นนะคะอาชีพเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับการขายเภสัชกรเภสัชที่เปิดร้านขายยาไม่ได้ทำในโรงพยาบาลนะคะที่เปิดร้านขายยานะคะแล้วก็คุณหมอที่เปิดคลินิกเล็กๆนะคะเปิดคลินิกหรือว่ามีเภสัชประจำนะคะจะมีงานมากขึ้นนะคะจะมีงานมากขึ้นบอกได้เลยนะทีนี้ ถ้าถามว่าอาชีพอะไรที่ยังโดดเด่นกับชาวราศีพฤษภบางดวงชะตาก็คืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้สินนะคะคือแผนกเร่งรัดหนี้สินอาจจะเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือพวกเร่งรัดหนี้สินที่เป็นแบบตั้งโต๊ะเถื่อนอะไรแบบนี้ค่ะอันเนี้ยเขาจะค่อนข้างโหดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภบางดวงชะตาถ้าทำอาชีพนี้อยู่จะค่อนข้างงานเยอะขึ้นนั่นคือต้องตามทวงหนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของชาวราศีพฤษภถ้าคุณกำลังทำกู้เงินกับแบงก์สีเขียวนะคะก็มีโอกาสที่จะต้องรอไปก่อนยังไม่ได้รับข่าวดีในเวลานี้ทำกับกู้เงินหรือว่า ผัดผ่อนหรือว่าเป็นหนี้สิน หรือว่าเป็นลูกหนี้กับแบงก์สีเหลืองนะคะบอกได้เลยว่าเขาตามทวงคุณถึงเอกสารหมายศาลมีโอกาสติดหน้าประตูบ้านต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าคุณอยากติดต่อธุรกรรมการเงินนะคะ แนะนำแบงค์สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีอมฟ้า อันนี้ดีค่ะ น้ำเงินฟ้าจะค่อนข้างถูกดวงชะตาของคุณในช่วงของเดือนหกมิถุนายนนะคะ ทีนี้เราไปดูกันในเรื่องของภาพรวม การเงินคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับอะไร จากดาวดวงดาวดวงดาวของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนหกเนี่ยจะมีเกณฑ์การเสียเงินนะคะ ให้กับหมอดู ถ้าคุณเป็นราศีพฤษภคุณก็เสียให้หมอดูที่ราศีเดียวกับคุณนี่แหละค่ะนะคะ หรือว่าโรงเรียนคอร์สออนไลน์การดูดวงนะคะ คุณก็จะเสียเงินให้กับหมอดูค่ะ คุณมีเกณฑ์เสียเงินให้กับค่าวิชาในเรื่องของการให้ฤกษ์ถือกำเนิดการผ่าคลอดนะคะ กับกับพระอาจารย์หลายๆท่าน คุณก็มีโอกาสเสียเงินตรงนี้ คุณมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดบุตร การกำเนิดบุตรนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็มีเป็นเป็นการเสียเงินที่คุณเต็มใจ และมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการไปโรงพยาบาล การรักษาโรคนะคะ ครอบครัวไหนมีมีมีการถือกำเนิดเกิดน้องก็ถือว่าโอเคแก้เคล็ดกันไป แต่ถ้าครอบครัวไหนเนี่ยไม่ได้อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของหยุกยายารักษาโรคจะซื้อเล็กซื้อน้อยก็แล้วแต่ดวงชะตา หรือว่าถ้าแก้เคล็ดนิดนึงชาวราศีพฤษภก็ซื้อพาราเซตามอลนะคะที่ร้านเอ่อร้านขายยานะคะ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อในสะดวกซื้อให้ซื้อในร้านขายยาก็จะแก้เคล็ดได้ค่ะ และมีดวงในเรื่องของการเสียสูญทรัพย์ในเรื่องของคนมาหยิบยืมเงินต้องระมัดระวังคนมายืมเงินเราตอนนี้เล่ห์เหลี่ยมเยอะค่ะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายสัญญาก็ไม่เป็นสัญญา มีโอกาสเสียเพื่อนเสียเงินไปในเวลาเดียวกันนะคะ อันนี้เตือนนะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้าง โชคลาภชาวราศีพฤษภเด่นไหมไม่เด่นค่ะ โชคมาจากการกระทำการงานเงินมาจากน้ำเหงื่อน้ำน้ำเหงื่อกับการกระทำนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้าง ความรักในกลุ่มคู่รักกับสามีภรรยาที่จดทะเบียนและไม่จดทะเบียนนะคะ คู่รักกับสามีภรรยาจะมีข่าวดีในเรื่องของการถือกำเนิดเกิดบุตรมีละมีมีทายาทเกิดขึ้น ใครยังไม่พร้อมควบคุมกำเนิดดีๆ ดวงดาวของการกำเนิดบุตรมามีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าการอ่าการคลอดในเดือนนี้ แต่เด็กที่คลอดมานะคะ เป็นไพ่ดีมากๆเลย เป็นไพ่ของอ่า มันจะคนที่ไปขอมาน่ะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณต่างๆอ่ะจะสมหวังมีโอกาสติดตั้งครรภ์ในเดือนนี้ หรือคนที่ขอพรมาก็คลอดเดือนนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ้มบุญมาให้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะ ตัวเลขตัวเลขที่น้องคลอดน้องถือกำเนิดมาลูกของเรา ถ้าเราไปขอลูกมาอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเอาตัวเลขมงคลนั้นน่ะมาซื้อเสี่ยงโชคได้นะคะ บอกไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อ่า คู่รัก จะมีเกณฑ์การทะเลาะกันไหมคู่รักจะมีเรื่องของการไม่ใส่ใจกันนะคะ คู่รักระมัดระวังมือที่สามที่จะเกิดขึ้น ส่วนสามีภรรยาถ้ามีคือจะมีมือที่สามคนที่สามบุคคลที่สามอาจจะเป็นลูกที่ถือกำเนิดมานะก็คือเป็นเรื่องที่ดี แต่คู่รักกับสามีภรรยาให้ระวังมือที่สามมากๆเขาอาจจะมา กำลังแอบแอบที่อยากจะดอดมาคบกับคนของเราต้องระมัดระวังค่ะแต่ยังไม่ได้มีขั้นถึงขั้นปันใจอะไรนะคะแต่เหมือนกับว่ามันเขาอยากจะเข้ามาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นความรักของเราต้องแข็งแรงอย่าให้เกิดพื้นที่ว่างให้มือที่สามเข้ามาช่วงชิงนะคะถ้าเป็นบุคคลอื่นนะที่จะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหาอย่าอย่าอย่า อย่าให้พื้นที่ตรงนั้นว่างพยายามรักกันมากๆนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสีสีมงคลสีที่ใส่เสื้อสีนี้แล้วคนเห็นมีเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครรู้สึกถูกชะตานะคะสีนั้นก็คือสีเขาเรียกว่าสีปูนแดงอะค่ะสีหมากสีปูนอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้นะคะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณแล้วก็สีฟ้าน้ำทะเลค่ะเรามาดูในเรื่องของตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคนะคะแล้วแต่ดวงชะตาของแบบนี้การันตีอะไรไม่ได้นะคะ ต้องไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของคุณคือเลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะเลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะไปบวกลบนะคะไม่ใช่เล่นคู่กันเนาะไปบวกไปลบไปคูณไปหารไปไปไปประกบกับเลขที่คุณมีนะคะอันนี้คือภาพรวมของชาวราศีพฤษภเดี๋ยวหมอวาสจะบอกว่าชาวราศีพฤษภทำบุญแบบไหนมือผู้ให้สูงกับมือผู้รับนะคะแชร์คลิปนี้ออกไปสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะคะเพราะว่าเรามีการบอกถึงการทำบุญให้ตรงดวงเราเตือนเรื่องว่าอย่าให้ใครยืมเงินแล้วเราเหมือนเราแชร์ออกไปอ่ะแล้วมีคนที่ไม่ให้ยืมอ่ะแล้วเขาไม่สูญทรัพย์เนี่ยเขาแบบโอ้โหโชคดีที่เจอคลิปนั้นมันไม่ใช่มันลงที่หมอวาสนะคะมันลงที่คุณเพราะคุณเป็นคนแชร์คลิปออกไปสิ่งดีๆมันจะเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมมันเขาเรียกว่าเซนส์มันมีอะไรเตือนคุณล่วงหน้าในทิศทางที่ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ดีแชร์คลิปนี้เถอะค่ะมีแต่ดีทั้งนั้นเลยการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพฤษภทำได้ทุกอย่างดีหมดเป็นการ ทำดีอยู่แล้วแต่ว่าเอาแบบ พอเหมาะเหมาะกับพฤษภเหมาะกับเดือนหกนะคะนั่นหมายความว่าคุณต้องทำบุญเกี่ยวกับสถานพยาบาลทุกที่สถานพยาบาลนะคะ มูลนิธิเด็กแรกเกิดโรงพยาบาลเด็กทำได้เลยนะคะเสริมดวงมากๆไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดจุดจุดเทียนภาพเปลวเทียนแบบนี้บางทีเขาอาจจะจุดปัญญาให้เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวราศีพฤษภดวงชะตาโลกแห่งการพยากรณ์อยากจะจุดเทียนแห่งปัญญาอยากจะเพิ่มแสงสว่างแห่งปัญญาให้กับคุณนะคะเขาจะมีคำบอกอะไรให้กับคุณจะเตือนก็ได้จะให้กำลังใจก็ได้หนึ่งใบค่ะ อ่าไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ของการสัญญามองด้วยสามเรื่องนะคะตามที่ได้อ่านดวงไปก็คือจะเป็นเรื่องของอ่า โซ่ทองคล้องใจการถือกำเนิดเกิดบุตรสองนะคะความรักความสัมพันธ์ด้านบวกที่ดีนะคะและ คำมั่นสัญญาคำสัญญานะคะคำสัญญามีผลต่อชาวราศีพฤษภนะคะคุณสัญญาอะไรไว้ทำให้ได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เตือนมันมีดวงเตือนอันนึงก็คืออย่าให้ใครยืมเงินเพราะฉะนั้นถ้ามีคนทำสัญญาอะไรที่จะยืมเงินคุณและสัญญาที่จะให้คุณอาจจะเป็นคนที่ถือสัญญา แต่เขาอาจจะไม่รักษาสัญญา ต้องระมัดระวังตรงนี้ แล้วมันจะกลายว่าเสียทั้งเพื่อนและเสียทั้งเงินนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเท่านั้น อย่าได้ใช้จิตวิเคราะห์จนเกิดความกังวลใจ วิตกกังวลจนเกินเหตุนะคะ เพราะมันเป็นแค่ภาพรวมเท่านั้น หมอวาดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูนะคะ สำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ